นี่หุยดีอ่ะ สวยมาก น้ำฟ้ามากทุกคน น้ำสวยมาก
ตรงนี้มันจะมีหมา หมาจรที่เขาเลี้ยงไว้อยู่ มันเป็นหมาแบบเขาปมบ่อยอ่ะ หลายตัว
หรอ
เออระวังหน่อย
แต่ถ้าเลยเลยเข้าน้ำตกไปแล้วก็ไม่มีแล้วป่ะคะ
มันนี่มันมันมีอยู่ตรงห้องน้ำเลย
ก็คือถ้าเดินผ่านไปแล้วก็ไม่มีแล้วถูกป่ะ
ครับมันแต่นี่มันมันมันจะ มันจะหลุมแต่มันเห็นตัวใหญ่มันคงไม่กล้าหรอก
ได้ค่ะได้ No, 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 go. No. โอ้ เยอะมาก เยอะมากจริง It's okay. It's okay. No, no. จุดจุดในนี่มากเลย จุดคัดกรองจริงๆ เมื่อกี้เราเพิ่งผ่านจุดคัดกรองมานะคะ คัดกรองว่าคุณจะสามารถผ่านด่านมาพวกนั้นไปได้หรือเปล่า แอบตกใจอยู่นะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่น้ำตกวังก้านเหลือง ที่ลพบุรี นะคะ โอ้ย ยังมียังมียังมี ตกใจหมด ก็อย่าก็อย่า ตกใจหมดเลย ฉันตกใจ ว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบ ว่า easy แต่บอก take it easy โอ้ลงมาก็ยังมี ลงมาก็ยังมีนะครับ เขาตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ฉันมีแค่ไม้อันเดียวในมือก็คือไม้โกโปนั่นแหละ เนาะ
พอผ่านจุดที่เป็นจุดกระหน่ำหมาเจ้าถิ่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินด้วยความมั่นใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งว่าเราไปถูกทางแน่นอน แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ และเราก็ยังวนเวียนอยู่ตรงแถวนั้นสักแป๊บหนึ่ง คิดว่ามีแค่นี้แหละน้ำตก แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่น่ามั้ง ก็เลยตะโกนถามคุณยายฝั่งตรงข้ามว่าน้ำตกมีแค่นี้เหรอคะคุณยาย ปรากฏว่า
โอเค เรายังไปไม่ถึงน้ำตก
สรุปก็คือเราไปผิดทางนั่นเองค่ะทุกคน ก็เดินย้อนกลับมาทางเดิมนะคะ แล้วก็เดินตรงไปลงไปถึงข้างล่าง แค่นิดเดียวเองก็เจอน้ำตกสวยๆแล้ว
นี่หุยดีอ่ะ สวยมาก น้ำฟ้ามากทุกคน
และเหตุผลที่น้ำเขามีสีฟ้าใสได้ขนาดนี้นะคะ ก็เพราะว่าเขามีต้นน้ำที่เป็นตาน้ำขนาดใหญ่เนี่ยผุดขึ้นมาจากใต้ดิน แทนที่จะเป็นต้นน้ำที่อยู่บนภูเขาสูง มันก็เลยทำให้เขามีสีที่ใสแล้วก็ไม่ได้ผ่านสิ่งสกปรกอะไรลงมาเลย มันเลยมีความใสแล้วก็ฟ้าอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
เมื่อกี้เราแอบเห็นว่าดัปเปอร์ไปต่อตรงนี้ แสดงว่ามันไปได้ แต่ลื่นหน่อยๆนะ อย่าลื่นโชว์นะ ไม่ลื่นโชว์นะ อ๋อ ความเป็นจริงแล้วคือเขาให้ให้เหยียบขอนไม้มา แต่ก็ยังเห็นคนแบบทิ้งขยะไว้ด้วยนะคะ ดังนั้นความสวยงามของธรรมชาติมันจะไม่สวยถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดให้กับสถานที่ ปกติแล้วเรามาแบบนี้เราก็จะแบบไม่อุ้ยล่วง ไม่เอา ไม่เอาของกินมาเลย เพราะว่าเราจะ enjoy กับธรรมชาติให้มากที่สุด จะไม่กินอะไรทั้งสิ้น ตรงนี้สวยมากเลยทุกคนดูดิ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ซนกันต่อค่ะ เดินตรงเข้าไป เพราะว่ามันมีทางใช่ไหมคะ มันมีทางเราก็ต้องไปค่ะ
อุ้ย ไปได้เหรอ ไปได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าหมาหายเข้าไปในนั้นแล้ว ยื้ยอุ้ยหมากลับมาแล้ว มันเข้าได้เหรอเปอร์
เหมือนตรงนี้ดัปเปอร์จะบอกเราเป็นนัยๆนะคะว่าเข้ามาเถอะดัปเปอร์เข้าไปแล้ว มันมีอะไรอยู่ในนั้นด้วย มาดูเร็ว
ช่วงเวลาแห่งการลนลานก็เกิดขึ้น ใส่หมวกไว้ก่อน ใส่หมวกไว้ก่อน เฮ้ยมันไม่ได้เหรอเปอร์ใส่จุนเกียร์
แล้วเปอร์เปอร์ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆด้วยค่ะ เราเดินเข้ามาเราก็เจอจุดที่เป็นลำธารสวยแบบนี้ตลอดทางเดินเลย แต่ว่าระยะทางเดินเนี่ยเราไม่มั่นใจว่ามันกี่กิโลนะคะ แต่เดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะสามารถไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งของสถานที่ได้ ซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์ที่คนก็นิยมมากางเต็นท์นอนกันนะคะ
เฮ้ย น่า Good girl ไม่เอาไม่เอาไม่กัดกันไม่กัดกันไม่กัดกัน ฉันต้องเป็นคนกลางระหว่างหมาแล้วเนี่ย ถ้าเราอัดไม่ถึงปลายทางก็ขอให้เข้าใจด้วยนะคะว่า เราก็กลัวไปเหมือนกัน ก็สุดท้ายนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด subscribe ช่อง Woof Life with Dapper ให้เราอีกเช่นเคยนะคะ ทริปหน้าเราจะไปไหนกันต่อฝากติดตามกด subscribe ไปด้วย